สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ BestRider ครับ วันนี้ ก็จะเป็นบรรยากาศแปลกๆหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกไปทริปนะครับ ก็เลยหา คอนเทนต์หา activity ทำนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูวันนี้ก็จะ มาลองทำกับข้าวดูนะครับ วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้ดูว่า อยู่บ้านเนี่ยแล้วร้านอาหาร มันไม่ขายเนาะ มันขายแล้วเขาไม่ให้นั่งมันนู่นนี่นั่นแล้ววันนี้มาลองทำกับข้าวกินกันดู วันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ วันนี้จะว่าจะลองทำลาบหมู นะครับลาบหมู ก็เดี๋ยวมาดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วมันจะกินได้ไหมเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อนครับ ครับวัตถุดิบวันนี้นะครับ ก็ที่เราทำลาบหมูนะครับ ก็จะมีนะครับผัก นะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะครับและมะนาว นะครับเป็นผักก็จะมีหมูสับนะครับ อันนี้ทำหนึ่งที่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ ข้าวคั่วนะฮะแล้วก็ พริกป่น นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหั่นตัวนี้ไว้รอ นะครับเดี๋ยวไปดูตอนปรุงกันอีกทีครับ นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นผักกันก่อนนะครับ เพื่อ เตรียมไว้ ใส่ ตอนเราจะทำคลุกเคล้าเครื่องลาบนะครับ หั่นไปเลยนะครับตามชอบนี่ก็จะเป็น ผักชีนะครับ โอเค เอาไว้ฝั่งนี้ ไปก็ต้นหอมนะครับหอมเอารากออกก่อน ครับ นี่ ทำเซียนเหมือนเรียนมานะ <laughs> นี่ก็ จริงๆมันเป็นเมนู เหมือนเรา คิดว่ามันยากนะครับแต่พอไป ถามผู้รู้ถามคุณแม่ถามใครมามันก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาลองทำดูนะครับ นี่ก็เป็น ต้นหอมนะครับ ต่อไปก็เป็นหอมแดงนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ตามชอบ อันนี้ผมทำแค่จานเดียวนะครับทำกิน จานเดียวไม่ได้ทำอะไรเยอะ ครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ3อย่าง นะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะครับตัวนี้เตรียมไว้ แล้วก็หั่นมะนาวไว้ด้วยก็ได้ครับ ถ้าทำจานเดียวนะครับมะนาวนี่ ผมใช้แค่ประมาณซีกหนึ่งก่อน นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะครับ ซีกก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย นิดเดียวประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมไว้ โอเคตอนนี้ก็เราไปทำตัว หมูกัน ครับอันนี้ก็จะมาเตรียมทำหมูนะครับทำหมูนะครับอันดับแรกก็คือเติมน้ำนะครับ ใช้น้ำคือเราต้องการให้น้ำมันขลุกขลิกแค่ไหนเราก็เติมเข้าไปนะครับ อยากให้ลาบเรามีน้ำขลุกขลิกแค่ไหนนะครับ ผมก็ใส่ไปสักประมาณนิดเดียวครับไม่เยอะมาก นะครับแล้วก็เปิดเตานะฮะ ใช้ไฟ กลางๆก็ได้ครับ นะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ที่ ใส่ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นลาบหมูก็ใส่ผงรสหมูนะครับ ถ้าเป็น ลาบไก่ก็ใส่ลาบใส่ผงไก่ก็ได้นะครับอันนี้สำหรับคนเป็นอิสลามนะครับ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ เอาหมูนะครับลงไปรวน นะครับ ลงไปรวนลงไปรวน รวนให้หมูมันสุกนะครับ รวนไปสักแป๊บ ถ้าตอนรวนแล้วน้ำมันน้อยลงไปนะครับเราก็ เติมน้ำก็ได้นะ สำหรับใครที่ชอบกินแบบน้ำฉ่ำๆหน่อยนะครับ หรือใครที่ชอบแบบแห้งๆก็เราก็รวนไปจนน้ำมันแห้งนะครับ แต่ก็เห็นให้สุกหน่อยนะครับเดี๋ยว เชื้อโรคจะท้องเสียกันนะครับอ่ะ นี่ก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะ ขาวๆประมาณนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันครับ โอเคครับ มาก็ ที่เรารวนหมูเมื่อกี้นะครับ เราก็ ใส่ พริกป่นนะครับ พริกป่นนี่ใส่ตามชอบเลย พริกบ้านผมเผ็ดหน่อยผมใส่พริกเดียวก่อนแล้วกัน นะครับใส่ประมาณสัก ช้อนโต๊ะ หนึ่งครับ จากนั้นก็ ข้าวคั่วครับ นี่ ใส่ลงไป ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ น้ำปลาครับ น้ำปลานี่ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ เบื้องต้นก่อนนะครับนี่ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็มะนาวที่เราตัดเตรียมไว้นะครับ บีบมันลงไป นี่ บีบมันลงไป นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอา ผักที่เราหั่นเตรียมไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลย มีเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะครับ อ๋อผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งลืมบอก หลายคนอาจจะไม่เคยใส่นะครับ นี่ฮะ น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ลงไป สักช้อนโต๊ะหนึ่ง นะครับแล้วเราก็คนครับ คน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  ดูเลย ดูสีดิ ครับโอ้ เห็นไหม ง่ายจะตาย ตอนนี้ก็ ชิมรสชาติตามชอบเลยนะครับ ผมขอหาช้อนก่อน ต้องมี ช้อนกลางนะครับเวลา เราทำกับข้าวนะครับ เตรียมแล้วก็เติมอันนี้นิดนึง แต่แนะนำนะครับถ้า คนจะใส่น้ำตาลนะครับไม่ควรจะใส่เยอะนะครับไม่งั้นมันจะ เพี้ยนเลยนะครับนี่ก็ เสร็จแล้วเห็นไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวจัดใส่จานกันครับ เสร็จแล้วครับลาบหมูจาก BestRider ครับต่อไปคงจะตั้ง Best Kitchen แล้วมั้งเนี่ยดูแล้วนะครับ แล้วลองไปทำกันดูนะครับดูโอ้โห สีสัน นี่ใช้ซามยามดึกนะครับใครหิวหิว เดี๋ยวไปลองตั้งโต๊ะกินกัน ครับก็เสร็จไปแล้วครับกับ ลาบของเรานะฮะเห็นหน้าไหมเอ่ยนี่ นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กักตัวที่บ้านนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องกักตัวนะครับมีอะไรก็ save ตัวเองแล้วกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งนะเราทำมาทำกันเองนะครับจานใหญ่ขนาดนี้ถ้าไปข้างนอกนี่น่าจะมี 60-70 บาทนะครับนี่เราซื้อหมูมาไม่กี่ตังค์นะครับก็มา ทำกินกันที่บ้านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับดูแลตัวเองแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไรเดี๋ยวจะลองทำอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับ BestRider ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ
We get lost, we can get high.